สวัสดีครับทุกท่าน ที่รักในงาน bonsai และการปลูกต้นไม้ วันนี้ผมจะมาทำการเข้าลวดคัดกิ่งต้นมะขาม bonsai ของผม มะขามต้นนี้ปลูกได้ อายุ2 ปี ตั้งใจว่าจะทำเป็นทรงลำต้น กิ่งธรรมชาติ เรามาคัดกิ่งกันเลยครับ เข้าลวดกันเลย มะขามเราไม่แนะนำให้รีดใบนะครับ จะทำให้โตช้าชนะการเจริญเติบโต กิ่งด้านล่างต้องปล่อยให้ยาว กิ่งจะได้โต ดัดให้งอ บิดไปบิดมาเพื่อให้ แตกตาใหม่ เดี๋ยวผมจะทำการคัดกิ่งครับ มีกรรไกรอันเดียวไม่ค่อยเข้าเลยครับไม่คม ตัดไม่ค่อยขาด แต่ก็ใช้ความพยายามครับ กิ่งด้านบนผมจะทด เพื่อให้กิ่งด้านล่างโตน้ำเลี้ยงจะได้เลี้ยงกิ่งด้านล่างมาก ด้านบนก็จะ ทดตัด กิ่งพวกนี้ผมจะปล่อยไว้ให้ยาวเพื่อกิ่งจะได้โต กิ่งล่างก็จะได้โตขึ้น อาหารจะได้ส่งมา คอยติดตามจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ